ต้องรีบออกมาแจ้งผลตรวจและกักตัวอีกหนึ่งคนสำหรับนางเอกสาวหน้าใส มุกดา นรินทร์รักษ์ ที่ล่าสุดได้ไปร่วมงานวันเกิดพี่คนหนึ่ง และปรากฏว่าในงานมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางมาร่วมงานด้วย แม้จะเป็นช่วงเวลาที่สาวมุกดาบอกว่าไม่ได้พบเจอกับผู้ป่วยติดเชื้อ แต่เธอก็ไม่ชะล่าใจ รีบไปตรวจทันที โดยล่าสุดมุกดาได้โพสต์แจ้งข้อมูลเหล่านี้ลงในอินสตาแกรม ข้อความว่า วันที่ สาม เมษายน มุกได้ไปงานวันเกิดรุ่นพี่ จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ทราบจากรุ่นพี่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ในงานด้วย ซึ่งเมื่อเช็คลำดับเวลาแล้วนั้น มุกกลับไปก่อนที่เขาจะมาถึงงาน ดังนั้น มุกจึงไม่ได้พบเจอหรือสัมผัสกับเขาโดยตรง ซึ่งทำให้มุกเป็นผู้มีความเสี่ยงระดับกลาง ทั้งนี้ทันทีที่ทราบเรื่อง มุกได้ไปตรวจหาเชื้อในวันนั้นเลย ผลออกมาว่าไม่พบเชื้อโควิด อย่างไรก็ตาม มุกจะกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน ตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด และตรวจหาเชื้อครั้งที่สองอีกครั้งด้วยค่ะ มุกขอโทษที่ทำให้หลายๆคนหลายๆฝ่าย ที่ทำงานร่วมกันเกิดความไม่สบายใจนะคะ ขณะที่แฟนๆและเพื่อนๆในวงการต่างพากันเข้ามาส่งความห่วงใยให้มากมาย